สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Pioneer Thailand Channel วันนี้กับความภาคภูมิใจในกลุ่มผลิตภัณฑ์เรือธง Z ปี 2020-2021 โดยเริ่มจากตระกูล DMS Z 6350 หน้าจอขนาด 7 นิ้ว ตามมาด้วย DMS Z F 9350 BT หน้าจอขนาด 9 นิ้วแบบ floating และตัวสุดท้าย DMS ZS 9350 BT แบบ Modular ทั้ง 3 ตัวจะมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่กับ ผู้ใช้งานอย่างไรบ้าง เราลองมาติดตามกันดูนะครับ Z ใหม่ประจำปี 2020-2021 มาพร้อมกับคอนเซปต์ 3 สไตล์ใหม่ สไตล์ที่ 1 คือ Freestyle Installation นะครับ ก็ เริ่มจากการที่เพิ่มความยืดหยุ่นในการติดตั้ง ตัว 7 นิ้วหน้าจอ Capacitive ออกแบบมาเหมือนการใช้งานของแท็บเล็ต ตัวถังสั้น นะครับทำให้การติดตั้งง่าย ตัว Z9 นะครับก็จะเป็นมาในแนวแบบ floating นะครับซึ่งทำให้การติดตั้ง กับรถที่มีข้อจำกัดในเรื่องของขนาด ที่มีหน้าจอไม่ใหญ่นักนะครับแดชบอร์ดไม่ใหญ่ ก็สามารถติดตั้งกับตัว ZS9 ได้ หรือตระกูล Modular นะครับ ในกลุ่ม ZS 9350 ตัวนี้เองก็จะเพิ่มความสามารถในการติดตั้งที่ลงตัว เหมือนประมาณว่าเราเนี่ย ใช้วิทยุที่ติดตั้งมาจากโรงงานกับรถรุ่นใหม่ๆได้ นอกเหนือจากฟรีสไตล์ในเรื่องของการติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับฟรีสไตล์ต่อไปที่เราจะพูดถึงในตอนนี้นะครับก็คงอยู่ในส่วนของตัว UI หรือ User Interface นี่เอง นะครับ UI ในรูปแบบใหม่ของตัวเรือธงในปีนี้นะครับ ใช้งานเหมือนสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการ flip ซ้าย flip ขวา flip ขึ้น flip ลง และการย้าย UI ต่างๆ ก็สะดวกมากกว่าที่เคย เพราะนอกเหนือจากการที่เราจะใช้ระบบการแตะสัมผัสจากหน้าจอทำการเคลื่อนย้ายไอคอนต่างๆ เรายังเปลี่ยนรูปแบบในการใช้งานได้อีกคือ เราสามารถใช้มือถือกำหนด UI หรือ wallpaper ต่างๆนะครับมาเป็นตัวแปรในการที่จะกำหนดหน้าจอได้ด้วย อันนั้นคือไลฟ์สไตล์ใหม่ที่ยืดหยุ่นมากกว่าที่เคยมี สไตล์ที่ 2 ก็จะมาพูดถึงของไลฟ์สไตล์รูปแบบของการเชื่อมต่อแบบไร้สาย หรือ wirelessly connectivity นั่นเอง ใน wirelessly connectivity นะครับทั้ง 3 รุ่นรองรับในการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ทั้งรูปแบบของการเชื่อมต่อผ่านสายและไร้สาย แต่ไม่ได้เพียงแค่นั้นนะครับ การเชื่อมต่อแบบไร้สายที่ไร้ขีดจำกัดเพิ่มเติมในปีนี้คือ ตัวเครื่องทั้ง 3 รุ่นสามารถเชื่อมต่อกับตัว Hotspot หรือตัวกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้โดยตรง ทำให้เราเข้าถึงสื่อต่างๆ โดยไม่มีขีดจำกัด จากเดิมเราต้องดาวน์โหลดแอป รุ่นใหม่ๆ สามารถเข้าถึงเว็บต่างๆ ได้โดยตรง เพียงแค่เราสร้างสมุดคั่นหน้าหรือเรียกว่า bookmark นั่นเอง รูปแบบของการเชื่อมต่อแบบไร้สายที่ไร้ขีดจำกัดใหม่ เราก็ยังสามารถทำได้อีก 2 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจดจำการใช้งานของแต่ละบุคคล ตัวอย่างเช่น เหมือนอย่างเรามีรถหนึ่งคัน รถยุคใหม่จะจดจำผู้ใช้งานผ่านสวิตช์กุญแจ ดอกกุญแจที่เราใช้งานจะจดจำ memory ของเบาะ ตัวเครื่องรุ่นใหม่ก็เช่นกัน จะจดจำ UI ในการใช้งานของแต่ละบุคคล การเชื่อมต่อประจำของแต่ละผู้ใช้ รวมไปถึงเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เว็บ การเข้าถึงเว็บต่างๆ ในแต่ละบุคคล ก็แยกเอกเทศออกไปเป็นอิสระได้ด้วยเช่นเดียวกัน พิเศษไปกว่านั้น รุ่นก่อนหน้านี้เราจำเป็นที่จะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์เมื่อไหร่ เราจะต้องไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ผ่าน Store แต่ Z ประจำปี 2020 ถึง 2021 เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเชื่อมต่อแบบไร้สายไปโดยสิ้นเชิง เราสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวเครื่อง ผ่านการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ที่เราเรียกว่า wireless โดยใช้ OTA ในการอัปเดต หรือใช้การอัปเดตผ่านเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง นอกเหนือจาก 2 ไลฟ์สไตล์ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้ว ไลฟ์สไตล์ที่ 3 ที่เปลี่ยนแปลงไป ก็คือกลุ่มผู้ใช้เองนอกเหนือจากเทคโนโลยีต่างๆ ที่สูงขึ้น คุณภาพของภาพและเสียงก็ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ดังนั้นในการอัปเกรดจอภาพปีนี้สำหรับตัวจอ 9 นิ้วที่มีขนาดจอภาพที่มีขนาดใหญ่ เราต้องการให้ความคมชัดของภาพตอบโจทย์กับสิ่งที่ลูกค้ามองหา จอภาพของตัว 9 นิ้วทั้ง 2 รุ่น ไม่ว่าจะเป็นตัว Float หรือตัว Modular ใช้จอระดับ HD ที่ให้ความคมชัดระดับ 720p นอกเหนือจากนั้น ตัวเสียงเราก็ใช้ชิปประมวลผลคุณภาพสูง ตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายทอดคุณภาพเสียงที่ดี พิเศษไปกว่านั้นสำหรับปีนี้ ตัวเครื่องทั้ง 3 รุ่น รองรับมาตรฐาน Hi-Res Audio ซึ่งสามารถสอบผ่านโจทย์ข้อบังคับสิ่งที่ฟอรัมกำหนดเอาไว้ นั่นคือคุณจะต้องมีอุปกรณ์ในการถอดรหัส รองรับไฟล์ภาพไฟล์คุณภาพเสียงระดับสูง นอกเหนือจากนั้นยังรองรับการเล่นไฟล์ในระดับ DSD ได้อีกด้วย นอกจากตัวเครื่องรองรับการเล่นไฟล์เพลงคุณภาพสูงระดับ Hi-Res Audio คุณสมบัติอื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้นมาจากการที่เรามี Hi-Res Audio ก็คือ ฟังก์ชัน Sound Reviver ที่ปรับปรุงคุณภาพเสียงในการสตรีมมิ่งคอนเทนต์ต่างๆ ที่มีมาตรฐานต่ำกว่า Hi-Res ให้ได้คุณภาพเสียงใกล้เคียงกับ Hi-Res โดยอัลกอริทึมหรือความรู้พื้นฐานที่ Pioneer สั่งสมประสบการณ์ขึ้นมา มาอัปเกรดไม่ว่าคุณจะเล่นไฟล์เพลงต่างๆ ผ่านซอสใดๆก็ตาม คุณจะได้คุณภาพเสียงระดับ Hi-Res ผ่าน Sound Reviver ได้ สุดท้ายนอกเหนือจากไฟล์เพลงคุณภาพสูง จอภาพรุ่นใหม่ยังรองรับการเล่นคอนเทนต์ของ Audio Video หรือไฟล์วิดีโอคุณภาพสูงผ่านทาง USB และยังรวมถึงในเรื่องของการสตรีมมิ่งผ่านเว็บในระดับ Full HD ได้อีกด้วย โดยเราสามารถเลือกความคมชัดผ่านจาก UI บนหน้าจอได้ และนั่นคือ 3 รุ่นกับ 3 ไลฟ์สไตล์ใหม่ที่เรามีความภาคภูมิใจในการที่จะนำเสนอสู่ตลาดประเทศไทยและตลาดโลก เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เราจะนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีในปัจจุบันมานำเสนอต่อผู้บริโภค และเตรียมพบกับสาระดีๆจากเราได้ในตอนต่อไปกับ Pioneer Thailand Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ